หาหอยนะ ในไอ้น้ำนี่ หลานโตได้หอยจะได้นี่ นี่ ทุกคนดูชมดู นี่ โอ้โห นี่ตัวเล็กก็จะได้ นั่น ตัวเล็กเลยแล้วนะ โอ้ ไวนะ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับทุกคน นี่ก็ได้หอยที่ได้มาเมื่อคืนครับทุกคน นี่ได้มาเมื่อคืน หอยลักไก่ หอยเจดีย์ครับ เดี๋ยวเรามาสับตูด เดี๋ยวมาแกงกะทิครับทุกคน นี่ครับ ได้มาเมื่อคืน แล้วแบบหลาน โอ้โห หลานได้มาเยอะเลยครับ หลานก็ โอ้โห วิ่งไปจับไปหากันนะครับ นี่ครับ หอยลักไก่ หอยเจดีย์จะเป็นเกลียวๆ ครับทุกคน จะมาสับตูดนะครับ เดี๋ยวจะมาแกงกะทินะครับทุกคน เดี๋ยวเราคอยชมกันนะครับว่าจะอร่อยขนาดไหนนะครับทุกคน แกงกะทิหอยลักไก่ หอยเจดีย์นะครับทุกคน โอเค
แกงอะไรนะ แกงหอย
แต่กูว่าได้อะ
แต่นี่ช้อน นี่ช้อนของน้อง อะไรว่าคือเร็วกว่า
เราไปทำคลิปกันก่อนว่านะ
เราได้หลานพายแล้วนะ เออ ทำกับข้าวเบอร์เบอร์กดดันรา เออ รา ทำกับข้าวเบอร์เบอร์กดดัน ดู เอาเบป้าป้าในปืนนั่นแต่กันที่กันนั่น นุ่งบองแล้วให้จ่าบองให้ดีกว่าไอ้จ่า คนเด็กไข่ก้องนั่นแหละ แต่ตั้งเครื่องปรุงนั้น ป้า ของได้จ้า เป็ดไหม ปาดปิ้งหลาตัวเดียว ลง นั่งแกงรู้ลืมเก็บยางนะฉันตัวเดียว
ที่กวัดดวง
กินเป็นกะดีกว่า
มันยากดวง
เดี๋ยววัดจะอยู่ในห้อง
ตั้งนี่ที
ไหน
มาใส่หอยมาใส่หอย มาใส่หอยให้ใจหน่อย เอาใส่เลย เอาอะไร
ชุด
จุดเลยเอาเลยเอาเลยใส่หอย
เฮ้ยทำไม
ใส่เลย
อะไร
โอ้ผ่านเลยผ่านเลย น้องแกงเลยวันนี้ โอ้ โอเค โอ้เรามาแกงกะทินะครับทุกคนวันนี้นี่กะทิหอยเจดีครับทุกคนนี่ ก็ใช้เวลาไม่นานครับเดี๋ยวสักพักก็จะได้ ยกมาทานได้เลยครับทุกคนนี่ครับ แกงกะทิเดี๋ยวคลัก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 นะครับทุกคน คลักคลักเลยครับทุกคน
เก็บก้อนมัดเลย
นี่
ว้าว
ว้าว
เข้าใจเลย
ครับก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับคนนี้โอ้โหนี่ครับได้แล้วนะครับแกงหอย เจดีนะครับฟันขึ้นกลองกลอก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 เลยนะครับทุกคนนี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนหอยเจดียักษ์นะครับทุกคน โอเคนะครับ
อะ อะไรครับ
ก็เดี๋ยวมาทานข้าวพร้อมกันนะครับ
อะไรครับ
เที่ยง อะ
อะไรครับ
อะไรอ่ะ หอยเจดียักษ์ ที่ไปหามาเมื่อคืนที่หลานไปหามาเมื่อคืนนี่
ไหนครับ ไหนครับ ไหนก็ไม่เห็นครับ
นนเห็นครับเดี๋ยวอุ้มให้ดู
ไหนครับ
นี่เอาเห็นไหม
โอ้ย
โอ้ยระวังหกระวังหกพอ วาง หกไม่ได้กินแหละ ปิดขวาก่อน โอเค
อะไรนี่
ก็ครับทุกคนนี่มื้อเที่ยงครับทุกคนที่โอ้โหนี่หอยนะครับนี่หอย นี่ปูโอ้โหนี่ปูสดๆเลยครับทุกคนที่ไปมาเมื่อคืนครับทุกคนก่อนนี้ผัดนะครับทุกคนผัด เป็น ผัดตับนะครับขอน้ำพริกนะครับทุกคน นู่นมีก็มีครับทุกคนเดี๋ยวไปดูนะครับว่าจะอะไรนะครับแต่ว่า อันนี้จะเป็นปูนะครับทุกคนนี่ปูดำกำลังต้มคลัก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 อยู่นี่ครับ แล้วนี่ปูโอ้โหนี่แกงกุ้ง กุ้งก็มีครับทุกคนนี่แกงกุ้ง
กุ้งจะอมไก่
โอ้โหกุ้งจะอมไข่แล้วก็ หอยเจดีย์นี่ครับอยู่ในหม้อนี่ครับคักอยู่นี่ครับทุกคนนี่หอยเจดีย์โอ้โหเดี๋ยวมาทานข้าวพร้อมกันนะครับทุกคน นี่เดี๋ยวให้ทุกคนได้ชมดู นี่หอยเจดีย์โอ้โหนี่ครับทุกคน เป็นกุ้ง เป็นไงครับเดี๋ยวมาทานข้าวพร้อมกันนะครับทุกคนมา
จ้าเลยว่า
ทุกคนมาทานข้าวนะครับทุกคนนี่แกงหอย โอ้นี่แล้วก็ นี่แกงกุ้งครับทุกคนนี่แกงกุ้ง แกงกุ้ง
ไม่ว่าได้ไม่รู้ลูกจ่ายเลยเป็นเองเหรอไม่รู้เลย
เฮ้ย ฮะ ปูครับทุกคนนี่ปู ปูจำๆเลย โอ้โห ยังหอย
ละเอียดอยู่เหมือนกัน
ไง
ใช่อะ
ปลาเค็ม
ไม่ตัดแก
นี่ไม่กินเลย ไม่กินนั่นเอง
ไป
คิดว่าอะไรอยากปูอยู่อยากก้อยอยู่ อะไร น้ำเป
นี่ทำน้ำจิ้มก่อนวะ อยากกินเลยว่าไม่เองได้กิน ทำคนกินหรอมัน ว่า เออ มา
ก็รักเลย เลือกครับ ปูดำ ปูดำ ก็ โอ้โหอันนี้ปูม้าครับตัวนี้โอ้โห โอ้โห นี่ครับทุกคน จำๆเลยครับ นี่ แล้วก็ นี่ผัด ตับครับทุกคนผัดตับ อันนี้ปลาเค็มนะครับทุกคนปลาเค็ม นี่ต้มไก่ครับทุกคน แกงกุ้ง หอยเจดีย์ มาชุบดู
อะไรเลยนี่เรานี่เดี๋ยวอะไรเลยนี่เลย เดี๋ยว ไปกับชายไปกับชายได้ชายผ่าตามไปรถยนต์ นอจะต้องผ่าตามเนาะเออนี่ชายผ่าตามตัวเดียว
ไม่รู้